เรื่องการคำนวณโปรตีนที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องง่ายๆ ใช่ไหมครับ แค่เอาตัวเลขสูตรสำเร็จไปคูณกับน้ำหนักตัวก็จบแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะเมื่อเราลองไปเจาะลึกดูในทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้วเนี่ย โอ้โห เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เฉพาะตัวของแต่ละคนมากๆด้วย ไอ้กฎง่ายๆที่ว่าเนี่ยแหละครับ โปรตีนที่ต้องการเท่ากับตัวเลขคูณน้ำหนักตัว เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้าง แล้วก็อาจจะใช้คำนวณกันอยู่ด้วยซ้ำแต่คำถามสำคัญก็คือ ไอ้สูตรที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แบบเนี้ย มันใช้ได้ผลกับทุกคนจริง ๆ หรอ และนี่แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันเลย การที่เราลองมาตั้งคำถามกับวิธีคิดแบบเหมารวมเนี่ยมันเหมือนกับการเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับร่างกายของเราเลยครับ คือถึงแม้ว่ากฎง่าย ๆ ที่ว่าเนี่ยจะใช้กันแพร่หลายมากนะครับ แต่ว่ามันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ตีพิมพ์เมื่อปี 2022 ในวารสารที่ชื่อว่า Clinical Nutrition ESPN เขาตัดสินใจเอากฎนี้แล้วก็วิธีอื่นๆเนี่ยมาทดสอบกันแบบจริงจังเลยครับ เอาล่ะครับ ทีนี้นักวิจัยเขาทำยังไง เขาก็เอาวิธีการคำนวณโปรตีน 3 แบบมาเทียบกันจะๆเลยครับ เหมือนจับขึ้นเวทีประชันกันเลย เพื่อจะดูว่าวิธีไหนกันแน่ ที่มันแม่นยำที่สุด ใกล้เคียงกับความต้องการของร่างกายจริง ๆ มากที่สุด วิธีที่เขาเอามาเทียบกันก็มี 3 วิธีนี้นะครับหนึ่งเลยคือวิธีที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุด ใช้น้ำหนักตัวจริง ๆ มาคำนวณ 2. เป็นวิธีที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือใช้น้ำหนักตัวที่ผ่านการปรับแก้แล้ว ซึ่งจะมีการปรับตัวเลขสำหรับคนที่มีค่าดัชนีมวลกายในช่วงที่กำหนด และ 3 อันนี้แหละครับที่เป็นไฮไลท์ คือการคำนวณจากมวลกายไร้ไขมัน หรือที่เรียกกันว่า Fat-Free Mass ซึ่งในงานวิจัยนี้เนี่ยเขาใช้วิธีสุดท้ายนี่แหละครับ เป็นเหมือนไม้บรรทัด เป็นเกณฑ์มาตรฐานทางวิทยาศาสตร์เลย ตารางนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จะเห็นว่า 2 วิธีแรกเนี่ยมันอิงจากน้ำหนักตัวโดยรวมใช่ไหมครับ แต่วิธีที่ 3 ที่ใช้ FFM เนี่ย โอ้โห มันแตกต่างไปเลย เพราะว่ามันไม่นับเอามวลไขมันเข้ามาคิดด้วยเลยครับ มันโฟกัสไปที่ส่วนที่ต้องการโปรตีนจริง ๆ อย่างพวกกล้ามเนื้อกับอวัยวะต่างๆ ของเรา เอาละครับ มาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว และผลการวิจัยหลังจากที่เขารวบรวมข้อมูลจากคนกว่า 2,200 คน แล้วเอามาวิเคราะห์เนี่ย เขาเจออะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ และนี่คือตัวเลขที่บอกได้เลยว่าน่าตกใจมากครับ 78ถึง100%ใช่ครับ ฟังไม่ผิด งานวิจัยพบว่าในกลุ่มคนที่มีภาวะน้ำหนักเกิน หรือโรคอ้วนเนี่ยมากถึง 78ถึง100%เลยนะครับ ถูกประเมินความต้องการโปรตีนสูงเกินความเป็นจริงไปมาก เมื่อใช้วิธีคำนวณง่ายๆ จากน้ำหนักตัวจริง โอ้โห มันเป็นตัวเลขที่ชี้ให้เห็นข้อบกพร่องของวิธีนี้ได้แบบชัดเจนสุดๆ เลย ข้อสรุปของงานวิจัยชิ้นนี้เลยนะครับ ชัดเจนมากแล้วก็ค่อนข้างหนักแน่นเลย เขาบอกว่าความแตกต่างของผลลัพธ์จากทั้ง 3 วิธีเนี่ยมันสูงในระดับที่ยอมรับไม่ได้ ซึ่งถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือ มันหมายความว่าอาจจะมีคนจำนวนมากเลยครับ ที่กำลังได้รับคำแนะนำเรื่องโภชนาการที่ไม่ตรงกับที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ คือขนาดว่าใช้วิธีที่เรียกว่า ปรับแก้แล้ว ซึ่งมันควรจะแม่นยำขึ้นใช่ไหมครับ ปรากฏว่าปัญหานี้ก็ยังอยู่ครับ มันก็ยังประเมินความต้องการโปรตีนสูงเกินจริงอยู่ดี แล้วก็ไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งด้วยนะ แต่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่เลย ตั้งแต่คนน้ำหนักน้อย ไปจนถึงคนน้ำหนักเกิน เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมผลมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในความแตกต่างระหว่างคำว่าน้ำหนักกับองค์ประกอบของร่างกายครับ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เวลาเราพูดถึงน้ำหนักตัวเนี่ย มันคือการเอาทุกอย่างมาชั่งรวมกันหมดเลย ทั้งกล้ามเนื้อ ไขมัน กระดูก อวัยวะ ทุกๆ อย่าง แต่ส่วนที่มันต้องการโปรตีนจริง ๆ ส่วนที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ของร่างกายเราเนี่ย มันคือมวลกายไร้ไขมัน หรือ FFM ต่างหากครับ ดังนั้นการใช้น้ำหนักตัวทั้งหมดมาคิดเนี่ย มันเลยอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ดีเท่าไหร่ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนสองคนน้ำหนักเท่ากันเป๊ะๆแต่รูปร่างดูไม่เหมือนกันเลย นั่นแหละครับ เพราะว่าองค์ประกอบร่างกายของเขาต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแตกต่างทางเพศเนี่ยชัดเจนมาก โดยเฉลี่ยแล้วเพศหญิงจะมีมวลไขมันมากกว่าเพศชายประมาณ 10%นะครับ ถ้าน้ำหนักตัวเท่ากัน การใช้สูตรที่มองแค่ตัวเลขน้ำหนักอย่างเดียว มันก็เลยเหมือนกับว่าเรามองข้ามรายละเอียดที่สำคัญมากๆพวกนี้ไปเลย โอเค แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันต่อล่ะ งานวิจัยนี้ไม่ได้แค่ชี้ให้เห็นปัญหานะครับ แต่ยังให้ข้อเสนอแนะที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตของวงการโภชนาการด้วย นี่คือคำแนะนำตรงๆจากทีมนักวิจัยเลยครับ เขาบอกว่าอยากจะสนับสนุนให้มีการหันมาวัดค่า FFM หรือมวลกายไร้ไขมันกันให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้กำหนดความต้องการโปรตีนได้แม่นยำขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่คาดว่าจะมีองค์ประกอบร่างกายแตกต่างจากค่าเฉลี่ยทั่วๆไป คือพูดง่ายๆว่าไปวัดที่ต้นตอเลยดีกว่า ย้ำกันอีกทีนะครับ มวลกายไร้ไขมันหรือ FFM เนี่ยก็คือทุกส่วนของร่างกายเราที่ไม่ใช่ไขมัน ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ กระดูก หรืออวัยวะต่างๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือตัวชี้วัดความต้องการโปรตีนที่แท้จริง ซึ่งมันแม่นยำกว่าการดูแค่น้ำหนักตัวรวมๆเยอะเลย สุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจนะครับว่า หรือมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องมองให้ลึกไปกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่ง เพื่อที่จะได้เข้าใจความต้องการทางโภชนาการจริง ๆ ที่มันเฉพาะเจาะจงกับร่างกายของเราแต่ละคนสักที